ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในคนโสดค่ะ จะโสดสนิทก็ได้ โสดมีคนคุยก็ได้ แต่ขอให้โสดนะคะ เอ่อ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot ค่ะ จะมีตัวหนังสือสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พิมพ์ตามนั้นได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองความรักของคุณในตอนนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใบแรกค่ะ มีไพ่สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญคือการเก็บตัวค่ะ การไม่เปิดใจนะคะ ไม่อยากที่จะสูงสิง ไม่อยากที่จะเปิดให้ความรักใหม่เข้ามานะคะ ไม่อยากทำความรู้จักใครใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ เออกวางลืมบอกนะคะ ในคลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ่อ มุมมองความรักที่กวางพูดไปเนี่ย ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้ง ทั้ง ทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดูคลิปอื่นๆได้ เพราะว่าคนโสดกวางทำเอาไว้หลาย อี พี เหมือนกันเนาะนะ อยู่ใน Playlist ค่ะ อ่ะ นี่คือไพ่สี่เหรียญนะคะ บางคนเนี่ยมีลักษณะแบบดองแชทด้วยนะ โอ้ขี้เกียจตอบอะไรกับใครมากๆเลย ขี้เกียจแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ Queen of Wands ค่ะ เอ่อ Queen of Wands เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าณตอนนี้ค่ะ คุณมุ่งหน้าอยู่กับเรื่องงาน อืม นะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องงานในช่วงเวลานี้ของคุณเด่นมากนะคะ ก็เลยต้องโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีนะคะ เออ บางทีเนี่ยตัวคุณเนี่ยเวลามีความรักอะไรเข้ามาเนี่ย คุณเป็นคนดูแลเขาด้วยใช่ไหมคะ เออ เป็นคนดูแลจัดการนู่นนี่นั่นให้หมดสากกระเบือยันเรือรบเลยอะไรแบบนี้นะคะ นะ ก็ถือว่า เอ่อ ใน อี พี นี้คุณเป็นคนเก่งพอสมควรนะคะ บางคนเนี่ยคือทำงานเนาะ จะต้องแบบประสงค์ประสานงานกับคนอื่น บางทีก็รำคาญคนอื่นด้วยนะคะ เออ รู้สึกแบบอยากเก็บตัวนะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ King of Cup นะคะ ก็คิดว่า เอ่อ คุณเนี่ยอาจจะ ไปเจอความรักที่เขา มีเจ้าของแล้วก็ได้นะ เออก็เลยผิดหวังความรัก อืม ก็กลัวที่จะมีความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไพ่ King of Cup เนี่ย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนในอนาคตของคุณว่า เออคุณอยากได้คนที่อบอุ่น นะ เข้าใจ เออมองตาก็รู้ใจนะคะ เออไม่ต้องมีปัญหาอะไรให้มาจัดการเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม นะ เออหรือว่าเป็นคนที่เราสามารถพึ่งพาทางอารมณ์ได้ เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเคยเจอความรักที่แบบว่าเราเวลาเรามีปัญหา เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ มันก็อาจจะเป็นปมในชีวิตเหมือนกันนะทำให้เราอะเก็บตัวปิดตายนะคะนะดังนั้นเวลาคนรักใหม่ๆเราก็ต้องการคนที่แบบว่า เออเป็นที่พึ่งพาทางอารมณ์ เราสามารถที่จะปรึกษาพูดคุยอะไรกับเขาได้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอคนที่แบบเหวี่ยงก็ได้นะ เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะคะ คุณก็เลยต้องการคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะอ่ะมาดูกันต่อ มีไพ่เด็กถือไม้นะคะ ต้องการคนที่อืม ขยันด้วย เออ ก่อนหน้านี้คุณไปเจอใครที่แบบขี้เกียจไม่ทำงานหรือเปล่า ไม่ขยันต้องพึ่งพาแต่คุณนะคะนะตอนนี้คุณก็เลยต้องการคนที่แบบมีความกระตือรือร้นนะคะ กระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานก็ได้ หรือว่ากระตือรือร้นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ เออไม่แบบเฉยดูแล้วไม่โรแมนต์ดูแล้วไม่ active นะคะ เออคนใหม่ๆที่คุณต้องการเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบ active หน่อย เออเนี่ยเออดูแล้วมี sex appeal ก็ได้นะคะอืมนะดูมีไฟค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นไพ่ของธาตุไฟเนาะอ่ะมาดูอีกหนึ่งใบนะคะไพ่ The Sun อ่ะเป็นธาตุไฟจริงๆเนาะเออคุณต้องการใครที่ ทำให้คุณรู้สึกแบบ ดูเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ ดูตื่นเต้นอะ เออเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าเฉื่อยหรือเปล่านะ เออต้องการคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ยิ้มได้ตลอดเวลา เอออะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวว่าขอเสริมนิดนึงดีกว่าว่าก่อนหน้านี้คุณไปเจออะไรมาบ้างนะคะนะอืม มาดูกันก่อนใบแรกไม่โรแมนติกค่ะอืมนะ ไม่โรแมนติกนะไม่คิดถึงจิตใจเราเออมันก็เป็นไปได้นะที่ทำให้มุมมองความรักคุณต้องการคนแบบนี้เข้ามาคนคนที่แบบว่าเข้าใจจิตใจเราเอออะไรแบบนี้นะคะอืม มาดูกันต่อ ไพ่เดทนะคะ เอ่อความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ เออไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีเดือนหนึ่งเจอครั้งสองครั้งนะคะ แล้วพอแบบนานๆทีมาเจอกันทีแทนที่จะแบบใส่กันใช่ไหมโอ้จะหวานฉ่ำจะโรแมนติก แต่ปรากฏว่า เฉยชา เฉยชา มันก็ไม่ใช่เอ่อสไตล์ของคนที่มาดูใน อี พี นี้หรือเปล่าเนาะอ่ะกวางขออีกหนึ่งใบนะคะ อืมไพ่สองดาบค่ะ อืมไพ่สองดาบเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าเขาคนนี้นะ อืม อาจจะมีหลายคนเข้ามาก็ได้นะ แล้วคุณอยู่ในสภาวะที่เป็นตัวเลือกทางเลือก แล้วซึ่งคุณไม่อยากเป็นแบบนั้น ไม่ต้องการที่เป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร ต้องการเป็นตัวจริงเท่านั้น เอออ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของ เอ่อ ของคุณนะคะอ่ะ มาขอเก็บไพ่ก่อน เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า ความรักของคุณครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่า ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ความรักของคุณครั้งใหม่อ่ะจะเป็นอะไรใหม่ๆค่ะ ไม่ใช่คนเก่า เป็นคนใหม่ เออไฉไลกว่าเดิมเนาะ ต่อมาค่ะ Empress ค่ะ เป็นคนที่ให้เกียรติคุณด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ความ อย่างถ้าเกิดใครที่เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเนาะ เออ ครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เขาให้เกียรติกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยืนยาว Empress เนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยแล้วก็ยืนยาวนะคะ อืม เอามาดูกันต่อนะคะ อืม สามถ้วย <laughs> บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบมีแต่งงแต่งงานเลยนะ เออ เดี๋ยวกวางพูดเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของการแต่งงาน เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่ว่าดีเราก็เออรับเอาไว้เนอะ อะไรที่แบบไม่โอเคเราก็ปล่อยทิ้งน้ำไปเนอะ ทิ้งถังขยะไปนะคะ เอาเป็นว่าความรักใหม่ๆของคุณเนี่ยเป็นรักใหม่นะคะ แล้วก็เป็นรักที่ดูแล้วยืนยาว เป็นรักที่ long term relationship เปิดเผยนะคะ เอ่อ ดูเหมือนเขาจะให้เกียรติคุณซื่อสัตย์เป็นที่พึ่งพาทางอารมณ์ได้นะคะ เออ ถูกใจใช่เลยนะ ตามที่คุณคิดไว้เลย ตามที่สเปคที่คุณคิดไว้เลยอะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่แปดดาบ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ตัวคุณที่ยังเก็บตัวอยู่นะคะ ไม่อยากที่จะพูดคุยอะไรกับใคร ไม่อยากออกจากบ้านด้วยนะคะ ใคร work from home นี่ก็คือสั่ง delivery อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เจอใครเลยนะ เอาไงดีล่ะ อืม คุณต้องออกไปเจอกับคนอื่นบ้างนะ เนี่ย เพราะเห็นไหมมีไพ่ปาท่งปาร์ตี้ เออ คืนเคง อลเวง ต้องออกบ้างนะคะคุณขา เออ มันติดอยู่ที่ตัวคุณเนี่ย อืม หรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกจาก ไม่ได้เกี่ยวกับการออกจากบ้านเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า ตัวเราอะ ปิดใจหรือเปล่า เข็ดขยาด กับความรัก ไม่ศรัทธาอีกแล้วความรัก เบื่อ เข้ามาก็เจอแต่ใครที่มันแบบหลอกลวงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเนาะ นะ อย่างน้อยอ่ะ เราเปิดใจไปเราก็ยังได้เรียนรู้มิตรภาพดีๆ เราก็ได้มีภูมิต้านทาน โอ้ใช่ไหม เราได้มีภูมิต้านทาน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย ความรักใหม่ๆของคุณจะเป็นอย่างไร เจอกันที่ไหนนะคะ ไพ่ The Star โอ้ย แปด แปดดาบ แล้วก็ไพ่ The Star ไพ่ The Star เนี่ยคือไพ่ของคนโสด คุณค่ะ คุณอยากมีความรักใหม่ แต่คุณอยากโสด คุณย้อนแย้งนะคะ เออ แล้วไพ่ The Star เนี่ยมาบอกว่า คนที่ดูใน อี พี เนี้ย ช่วงเนี้ย หนึ่งถึงสาม เดือน คุณจะแบบว่ามีเสน่ห์ปิงปิงปังปังนะ เออ ดังนั้นคุณจะไม่ใช้เสน่ห์คุณเลยเหรอ ของที่มีมา ของที่แบบพระเจ้าให้มา <laughs> คุณจะไม่ใช้งานเลยเหรอ โอ้ ใช้งานหน่อยนะ โอ้ ฟังขอโทษด้วยพัดลม ปิว อ่ะ อืม น่าใช้งานหน่อยนิดนึงเนาะ อ่ะ มาดูต่อนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนใหม่ๆที่คุณจะเจอเนี่ย คุณจะเจอได้จากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะ กวางคิดว่าคนใหม่ๆที่คุณจะเจอน่าจะมีแผลใจเหมือนกัน อาจจะเจอจากงานปาร์ตี้หรือเปล่า เดินมาโซซัสโซเซอะไรแบบ คือแบบ เออ ร้องไห้มาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปเจอ เจอคนแบบนั้นหรือเปล่า คือมีแผลใจเหมือนกันเลยเข้าใจกัน นะคะ บางทีอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่เหมือนกันด้วย เออ คุณขา ต่อมาค่ะ มีไพ่เก้าไม้ค่ะ อาจจะเจอจากหน้าที่การงานนะคะ เออ บางคนเนี่ย มีงานที่จะต้องโยกย้ายเนาะ เปลี่ยนงานไปสถานที่ใหม่ ก็คุณอาจจะเจอในสถานที่ใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าการที่แบบคุณเป็น traveler ก็ได้ ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ แล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอ นะคะ อืม อ่า กวางขออีกหนึ่งใบนะคะ ห้าเหรียญ อืม นะคะ ไพ่ยังคงเศร้าอยู่เลยนะคะ กวางคิดว่าคนที่ เข้ามาใหม่ของคุณเป็นคนที่มีแผลใจล่ะ อืม ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าเนาะ เออเออ แล้วเดี๋ยวคุณจะไปเจอแบบหนีเสือปะจระเข้อีกยังไงก็อยากจะให้ดูดีๆ ไม่อยากให้เผลอใจไปนะคะ นะ เอาใจเก็บไว้กับตัวนะ อ่ะ นี่ก็คือ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนคนนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เออ คนใหม่ของคุณเนี่ย อืม นะ อันนี้เหมือนให้ดูแบบ อืม อย่าคิดเยอะคิดมากนะ เออ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ ตัวเล็ก น่ารัก เออ ถ้าเป็นผู้ชายเนอะ ก็อาจจะชอบผู้หญิงตัวเล็ก น่ารัก ใช่ไหมคะ อืม นะ อ่ะ นี่ พทิกนะคะ อืม ใส่กระทัดรัดอะไรแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนนะจ๊ะ อืม ชาวราศีมีนก็จะมีความฟุ้งๆนิดนึงนะคะ อยู่ในจินตนาการตลอดเวลา ต่อมาค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษที่ เอ่อ เป็นคนที่แบบดูหุนหันพลันแล่นนะ ช่างกล้านะคะ อืม กล้าพูดกล้าเจรจา โอ้ คุณอาจจะไปเจอคนแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งราศีเมษที่มันไม่ค่อยโอเค หยิ่ง <laughs> หยิ่งนี่ค่ะ อืม นะ หรือไม่คนนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้ อืม นะคะ มาดูต่อค่ะ คนคนนี้นะคะ มีตาสีเขียว อ้าว ก็ไม่กำลังพูดไปแล้วเนอะ เออ ว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เขาอาจจะมีแบบตาสีเขียว ตาน้ำข้าว เออ ต่อมาค่ะ อืม สีผิวออกแนวแบบ เออ ซีดๆนิดนึง เออ จริงๆแล้ว คนเอเชียก็สีผิวนี้นะ อืม สีผิวนี้ก็ได้นะ อืม นะคะ อ่ะ ขาวเหลืองอะ ตีเป็นขาวเหลือง เออ เพราะมันไม่ มันไม่ใช้คำว่า yellow skin เออ มัน yellow ถ้าเกิดว่าใช้คำว่า yellow มันจะดู racist นิดนึงเนาะ อ่ะ ก็จะแบบว่าผิวซีดๆนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะแบบมีรอยสักจ้ะ รอยสัก ไม่รู้ล่ะ ถ้าในในร่มผ้าก็ต้องไปหากันเนาะ เออ ต้องไปหากันสองต่อสองนะ อืม กี่ใบแล้วเนี่ย เออ ว่าจะเปิดสิบใบนะคะ อืม อีกหนึ่งใบค่ะ เขาคนนี้นะคะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึง ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนาะ เป็นผู้ชายก็จะประมาณแบบ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบไหม ถ้าเกิด เป็นคนไทย เออ น่าจะประมาณนั้น ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็อยู่ประมาณ ร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้า หรือ หรือร้อยห้าสิบห้า <laughs> ประมาณเอาไปวัดสูงกว่าเฉลี่ยแล้วกัน เออ มาดูกันต่อนะคะ คนนี้นะคะ มีกล้ามค่ะ โอ้ แน่นๆเลยนะคะ เออ มีกล้าม อืม นะ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงได้ฟังในคลิปนี้นะคะ ก็จะแบบนึกถึงอ้อมกอดนะ แน่นๆ โอ้ยนะเอามาดูต่อนะคะ เขาอาจจะมี เอ่อ เจาะอะเจาะหู เออ เจาะนู่นเจาะนี่เจาะนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอีกหนึ่งใบนะ หนึ่งใบแล้วคนนี้เขาจะแบบ มีขนเยอะ <laughs> ขนเยอะ ผู้หญิงมีขนเยอะก็ได้นะ อย่างกวางเนี่ย กวางมีขนแขนนะ แล้วก็มีขนขาแต่กวางเลเซอร์ออกไปหมดแล้วนะคะ เออ นะ อาจจะขนเยอะนะ ถ้าผู้ชายนี่ก็ต้องขนเยอะอยู่แล้ว อ่ะ นี่ก็คือ เอ่อ ของคุณนะคะ อืม ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางฝากสนับสนุนช่องในการสมัครสมาชิกนะคะ จะได้ฟรีหนึ่งคำถามทุกเดือนนะคะ แล้วก็ เอ่อ หรือไม่ก็อาจจะดูโฆษณาให้กวางหน่อยนะคะ เออ หรืออาจจะเป็นกด Super Thanks ก็ได้นะคะ ต้องขอบคุณมากเลย หรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยไหม วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย